สวัสดีค่ะ วันนี้วายวายพาลงคลองมาหาหอยนะคะ นี่ไง คลองนี้ดีไม่มีน้ำนะคะ มีแต่ผักตบชวานะคะ น้ำไม่มีเลย มันจะมีอยู่ข้างในเนาะ น้ำน้อยนะคะ วายวายจะมาทดสอบ เครื่องมือหากินของวายวายนะคะ นี่ไง วายวายจะลงแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ลึกนะคะ เพราะว่ามันมีแต่ข้างหน้าลึกนะคะ ที่เขาขุดเนาะ เนี่ยก็ขุดลึกนะคะ วันนี้วายจะมาทดสอบเครื่องมือที่วายทำวันนั้นนะคะ นี่ไง วายจะมาหาหอยนะคะนั่นไงหอยได้แล้วนะคะ วายจะทำยังไงรู้ไหมวายจะช้อนเข้าไปใต้แบบนี้นะคะ โอ้ยเนาะก็ไม่ มันไม่ค่อยเนี่ยวายก็จะ เนี่ยวายก็จะมาทางนี้นะคะ นี่ไงวายได้ไหม นี่นะ วายทำเองเนาะ วายจับกล้องข้างมือเดียวนะคะก็อาจจะไม่ถนัดเนาะนี่ไง ได้หลายได้เยอะอยู่นะ เดินมาเลยเดินมาเลย เดินมาเลย ลงมาเลย ต้องตั้งกล้องไว้ไหม เพราะว่ามันตรงนี้มันจะรกเนาะ ไวๆจะสอดเข้าไปนะคะ แข็งแรงนะคะ แต่ไวๆจะใช้ช้อนเอานะคะ ช้อนเข้าไปใต้หญ้าเนาะเพราะว่าหอยมันจะอยู่กับใบไม้นี่เนาะ นี่ไง เดี๋ยวเก็บทีละนิดเนาะเก็บทีละนิด
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า เนี่ยวันนี้พาหลานมาหาหอยนะคะ
มา
โดยเราใช้เครื่องมือที่เรา
ช่วย
ทำวันนั้นเนาะ
ช่วย
นี่ไง
ช่วยช่วยช่วย
เอาถุงมันเล็กๆมา <laughs> ผู้ช่วย <laughs> เอาถุงเล็กๆก็พอเอามาทำไมเยอะแยะ นี่เราจะ เดี๋ยวนะคะ ใช้มือก่อน
ทางก็ลำบาก
ทางลำบากเก็บไว้ลูกเก็บไว้เดี๋ยว
ว่ายมดแดงกลัว
ขยับไปทางโน้น
หนูขอทิ้งตรงนี้ด้วยนะ
นี่ไงได้อยู่นะคะ นี่นะคะ เราจะเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ
แต่ว่าหอยเชอรี่หรือหอยจูบอะ
นี่ไง อุ้ยดิ โอ้โหหน้าเต็มดีจังเลย
หอยจูบหรือหอยเชอรี่
ไม่ใช่เชอรี่มันเป็นหอยขม นี่ไง ก็ได้เยอะอยู่นะ
หอยจูบเหรอ
หอยจูบหอยจุบหอยจุบหอยขมนั่นแหละ
เอาไปต้มได้ไหมต้มกิน
เดี๋ยว
โอเคทำอะไรก็ได้อร่อย
เอาให้หมด แต่ถ้าเราใช้สองมือก็คงจะถนัดอยู่หรอกเนาะ เราใช้มือเดียว เอาใหม่เอาใหม่
อยากเลย
อุ้ย เอาใหม่ เราจะสอดเข้าไป <laughs> อุ้ยสอดไม่ลงเลยมันแน่นไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไฟว่าจะดึงก่อนเนาะโอ้โหดูดิ ไม่ได้เอามีดมาด้วยเนาะ โอ้ดูสิคะเพื่อนๆมันจะลงไหวไหมเนี่ย อ่ะลองดูเนาะ ลองดู ลองดู จะได้ไหม ฮะเดี๋ยวก็รู้ว่าจะได้ไหม โอ้โห โอ้โห
ได้ปลาตัวนึงก็เอาไปปิ้งกินแล้ว
ได้ไหมนี่ เราถือกล้องมือเดียวด้วยเนาะมันไม่มีที่วางนะคะเพราะว่ามันไม่มีที่วางเลยเห็นไหม
อยากลงไป
มันมีที่วาง
ด้วย
ไม่มีที่วางเลยนะคะ จะให้น้องจับน้องก็ทับไม่เป็นเนาะ ยังไง โอ้มันลงดินไม่ได้หรอถ้าเราลื้อเนาะ ถ้าเราลื้อ ผักบุ้งนี่ออกเราคงจะได้อยู่หรอกเพราะว่าดูจากลักษณะหอยมันอยู่ใต้ดินนี่แหละ อุ้ยลงไปลึกเลยนะ รากไม้เขาเยอะเลยเนาะ โอ้โห ถึงดินเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยววันหลังต้องมาทำที่ละเราจะมาทำหุ้ยหอยเยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ หอยเยอะอยู่นะ หอยอ้วนๆหอยอ้วนๆเป็นยังไงรู้ไหม เดี๋ยวบายบายจะวางกล้องก่อนนะคะ <coughs> บายบายจะวางกล้องก่อน
ได้กี่ตัวแล้ว
วางทางไหนดี เดี๋ยวบายบายจะวางกล้องไว้ก่อนเนาะ ดูหญ้าไปก่อนนะเพราะว่า
ให้เป็นตากล้องให้เหรอ
เดี๋ยวลงไปอีกครั้งนึง เดี๋ยวเราจะแหวกก่อน โอ้โห ลงยาก ลงยากเลย นี่คือลงยาก น้ำลึกด้วย ตรงนี้ก็จะลึก เราจะดึงตรงนี้ออกก่อน ได้ไหม สู้ไอ้นั่นไม่ไหวอะ สู้อะไรนะสู้ผักบุ้ง ร้อนมากไหม สู้ไอ้หญ้าผักบุ้งไม่ไหวเลย เขาจะมีความหนามากเลยเราจะหย่อนไม่ลงนะคะ เราจะหย่อนไม่ลงน้องจะเพิ่งเดินมาเด้อเดี๋ยวแม่ไปทางนี้แป๊บนึง อันนี้มันลงไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีความหนา หนามาก หนามากเลย โอ้โห ตัวนั้นไปไม่ได้มันลึก ไม่ลึกมากเลย ลงไม่ได้ เฮ้ยลงไม่ได้เลย ดูดิคะเพื่อนๆแล้วถ้าลงไปตรงนั้นมันต้องไปขุดออกไปดึงออกเนาะ ไปดึงออกมันถึงจะ ช้อนได้เนี่ยเพื่อนๆ จะได้เนาะเดี๋ยวทิ่มลงตรงนี้อีกนิดนึงก่อนเผื่อมันมีหอยอยู่แถวนี้ ไปไวก็จะไม่ยอมเนาะ มีไหมมีไหม ดู เห็นไหมมันมีอยู่แต่ไปไวท้ายมือเดียวเนาะ โอ้โห ดูเพื่อนๆดูสิคะ ดู
อะไรอ่ะ
ดู
อุ้ยตัวใหญ่มากเลย
ลูกเบริ่มเลย ลูกเบริ่มเลย
ตัวเบลล่มเลย
ต้องใช้สองมือแล้วล่ะจีด้า
แม่ดูหน่อย ในนั้นมีอะไรบ้าง
นี่ไงดูดิ เริ่มเลยเอาถือเอาลูก
กว่า
ไม่กลัวหรอก นี่เอาใส่ถุงนี่เอา
ไม่มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
แม่เดี๋ยวหนูขอดูหน่อยใน
เหลือไหมเหลือไหม
นั้นมีอะไรบ้าง
ไหน โอ้
เมื่อกี้มันเห็นหอย
มันอยู่ลึกเนาะ น่าจะมีอยู่นะนี่ไง นี่ได้สองลูก
เอามา
นี่สองตัวนี่ไง
ไม่
ไม่ยังไม่เอามา เอาถุง
จะไปเลี้ยงหรือจะเอาไปกิน
เอาถือรอหน่อยแป๊บหนึ่ง
ตะกร้อง
ชมนกชมไม้ไปเลย หันมาดูหอยหน่อย
ตึ๊บจุ๊บ ไอเช่
ได้ลูกหนึ่ง
เอามาใส่ถุงเลย
เอาโยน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 ไปเลย
อุ้ย หายไปไหน หายไปไหนแล้ว
อุ้ยลึก
เนี่ย เห็นละ ใส่
นี่ได้อีกอันนึง อ่ะ
ปุ๊บ โดนถุงเลย วิหอยได้เยอะแล้ว
ได้อีก2ตัว 1
ปึ๊บ
2
ยืนนี่
เอาเลย
เอาหาไม่เจอ <laughs> ขอ แม่ขอให้คนดูดูหน่อยเลย มันยึดที่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยหอยอ่ะ
ได้3ตัว นี่ไง
แต่ก็
เห็นไหม ไหน
นี่ได้เยอะเลย
อุดได้เยอะอยู่นะ นี่ถ้าเราหาต่อไปอีกก็จะได้อยู่นะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวลงไปบ้าง
เนาะ หมดแล้วเธอนี่ไง นี่ไงเรามาแป๊บเดียวได้เกือบกำแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราหาไปอีกนี่
เอาไปกินหรือจะเอาไปเลี้ยงค่ะ
เราก็จะได้เยอะกว่านี้อีกอยู่นะ นี่ไง
อยากลง
ฝีมือ นี่นะคะ จากอุปกรณ์ไวๆนะคะที่เย็บ เดี๋ยววันหลังไวๆจะมาทำตรงนี้ใหม่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำมาหากินเรา แล้วจะต้องเอามีดมาสะสางนะคะ แล้ววันหลังจะพามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่หอยอยู่นี่ค่ะหอยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม หอบ